เฮ้ยกูเป็นพี่กูเลือกก่อน
ก็มีแต่พี่เสียสละให้น้องไม่ใช่เหรอพี่
ไม่มีอ่ะที่นี่มิ้วมิ้ว
เฮ้ยวันนี้ทำยำมาม่า เนี่ยยังไงก็ยังไงก็ยำมาม่า ใช่ใช่ใช่อ่า
ไอ้เหี้ย พี่ตองไม่อยากแดกกูอ่าน
โอเคผมครับโอ้โหให้กูเติมน้ำบ้าหรือเปล่า แต่อีกเหรอไม่เปรี้ยวเหรอ ใส่ พอแล้วกินที่อะไรหวานเยอะแยะ
มึงช่วยคนได้ชิมดิ
มองแล้ว ยังให้กูบีบมะนาวอีกเหรอกูเป็นแผลมึงจะให้กูบีบมะนาวอีกเหรอมึงบ้าปะเนี่ยไอ้เหี้ยหั่นก็หั่นนิ้วกูยังให้กูบีบมะนาวอีกมึงเอาไปทำเองเลยกูดิพอกูพูดแล้วก็ไม่ตอบ
เอาฝากฝากถึง อี พี หน้าหน่อยว่าอยากให้ชิมอะไรอยากให้ทำอะไรก็คอมเมนต์มา
ขออะไรที่มันยากๆกว่านี้หน่อย
อ่ะปิดเอาเร็วปิดคอมเมนต์ปิดจบสวยๆหน่อยเร็ว
ผมหล่อครับสวัสดีครับ